ชาวเน็ตเม้นสนั่นเห็นสายตาอั้มอธิชาติที่นั่งมองเต๋าสมชายนัทมีเรีย สำหรับงานแกรมมี่ อาร์ เอส ซี โอ เอ็น ซี อี อาร์ ที เอส มีศิลปินจำนวนมากทั้งค่ายแกรมมี่และ อาร์ เอส ไปร่วมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ และภายในงานได้มีโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าทำเอาเสียงกรี๊ดลั่นสนั่นฮอนกันเลยทีเดียวหลัง นัท มีเรีย ประกาศบนเวทีว่า เพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย อาร์ เอส ค่ะ ก่อนจะร้องเพลง รักไม่ช่วยอะไรเลย หลังจากนั้น เต๋าสมชายโผล่เซอร์ไพรส์เดินขึ้นมาบนเวทีร้องเพลงกับ นัทมีเรีย พร้อมกับปิดท้ายด้วยการร้องเพลง โลกทั้งใบให้นายคนเดียว และยังมีช็อตซึ้งๆ เต๋าสมชายนัท มีเรีย สวมกอดกันกลางเวทีให้แฟนๆได้เห็นมิตรภาพที่ดีแม้จะเลิกราต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ที่แสนเนต และน่ารัก ต้องบอกเลยว่างานนี้ทางด้าน อั้มอธิชาติ สามี นัทมีเรีย ก็ได้ไปร่วมดูคอนเสิร์ตด้วย และได้มีคลิปถ่ายวินาที อั้มอธิชาติ นั่งมอง เต๋าสมชายนัทมีเรีย ร้องเพลงสวมกอดกันกลางเวที ทั้งนี้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า กลับถึงบ้านมีงอเมียไหมเนี้ยพี่อ้ำคุณอ้ำสู้ๆนะคะ เราเข้าใจหัวอกคนรักเราต้องไปอยู่ในอ้อมกอดอดีตคนรักเก่า ความรู้สึกมันไม่ใช่หึงใช่หวงแค่เราไม่อยากเห็นภาพนี้เฉยๆถึงมันจะเป็นแค่การแสดง อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตอีกฝ่ายมองว่า เป็นแค่การแสดงและความรู้สึกดีๆที่ทั้งคู่มีให้แก่กันแบบเพื่อนเท่านั้น